ผักลืมผัวของเฮา เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ยอดกำลังงามเลยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้ก็กลับมาเจอกันกับสาอีกแล้วกับช่อง MadamThai ไกลบ้าน ค่ะ มื้อนี้สากะสิพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับผักชนิดหนึ่งจ้ะ สิว่าผักหรือว่าหญ้าก็ได้จ้ะ ผักชนิดนี้ชื่อว่า ผักลืมผัวจ้ะพี่น้อง โอ้ย เป็นหยังคือได้ชื่อผักลืมผัวเนาะ จ้ะ เพิ่นชื่อจริงๆ แล้วชื่อภาษาอังกฤษของผักชนิดนี้ก็มีจ้ะ ก็คือชื่อว่า chick weed เนาะจ้ะ แต่ว่าคนไทยเขาเอิ้น หรือว่าเขาให้ชื่อว่าผักลืมผัวจ้ะ เป็นหยังคือให้ชื่อว่าผักลืมผัว เพราะว่าผักชนิดนี้มันแซ่บแซ่บจ้ะ แซ่บจนลืมผัวพะนาพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยพากันเอิ้นผักลืมผัว รสชาติมันเนาะจ้ะ มันก็สิเป็นหวานๆ เนาะ หวานจ้ะ แล้วก็ถ้าแม่นเฮาขยี้ขยี้เบิ่ง ขยี้ดมกลิ่นเบิ่ง มันก็สิมีกลิ่นคล้ายๆ กับยอดไอ้ข้าวโพดเนาะจ้ะ นั่นล่ะ ข้าวโพดอ่อนเนาะจ้ะ นั่นล่ะ นั่นแหละจ้ะ มื้อนี้สากะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บผักลืมผัวไปนำกันจ้ะ ผักชนิดนี้มันขึ้นอยู่แปลงดอกไม้ของแม่ย่าสาเนาะจ้ะ สากะสิพาเพื่อนๆ ไปเก็บนำกันจ้ะ พู้นล่ะบ้านแม่ย่าเนาะจ้ะ อยู่ตรงนั้น จ้า มื้อนี้กะสิพาไปเก็บผักแล้วก็เอามาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าจ้ะ ผักชนิดนี้สาก็เคยกินแล้วเนาะ สาเอาเคยกินสดแล้วก็ลวกกินกับนั่นน้ำพริก หรือว่าแจ่วมาแล้วเนาะ มันก็แซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บลืมผัวอีหลี แต่ว่ามีอีกหนึ่งเมนูที่ว่าเพื่อนๆ เขาแนะนำมาเนาะจ้ะ ว่าผักชนิดเฮ็ดกินแล้วแซ่บก็คือ เอามาผัดเป็นคล้ายๆ กับผักบุ้งไฟแดงเนาะจ้ะ มื้อนี้สาก็สิไปเก็บผักลืมผัว เอามาผัดผักบุ้งไฟแดงกินจ้า จ้า เดี๋ยวเฮาไปเก็บนำกันเลยจ้า สาก็เดินมาถึงบ้านแม่ย่าแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวกลับก่อน นี่เลยบ้านแม่ย่า นี่จ้า ผักลืมผัวของเฮา เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ยอดกำลังงามเลยจ้า นี่เนาะจ้ะ ยอดของมัน สาสิเอามาขยี้ ขยี้ดมเบิ่งเนาะจ้ะ มันหอมคือจั่งข้าวโพดอ่อนอีหลีจ้ะพี่น้อง นี่ ยอดมัน เดี๋ยวมาเก็บไปนำกันจ้า นี่เห็นบ่จ้ะ มันเกิดขึ้นอยู่กับสวนดอกไม้ที่แม่ย่าปลูกเนาะ นี่ อันนี้ต้นสตรอเบอรี่แม่ย่าปลูกไว้ ออกหน่วยแล้ว สตรอเบอรี่เห็นบ่เนาะ นี่ นี่ ออกหน่วยแล้วสิได้กินจ้ะ เดี๋ยวเก็บต้นผักลืมผัวไปนำกันจ้ะ ขอแม่ย่าแล้ว แม่ย่าอนุญาต แม่ย่าว่าเอาไปให้หมดเลย มันเป็นนั่น ฮกสวนดอกไม้ลาวเนาะจ้ะ ตัดเลย สาวกรรไกรมาตัดไปเลยเนาะ งามงามจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ตัดแล้ว เอิด งามงามงาม มื้อนี้ได้ผัดผักบุ้งไฟแดงจานใหญ่เลยจ้ะ นะ โอ้ย พุ้นนะพี่น้อง งามคักจ้ะ มันขึ้นซุปีเนาะจ้ะ ขึ้นแล้วก็ฮกบ้านแม่ย่าเนาะ ฮก บ่แม่นฮกบ้าน ฮกแปลงดอกไม้ลาว ฝรั่งเขาก็เอิ้นหญ้าล่ะ คนไทยกินทั้งหญ้ากิน <laughs> คนไทยก็ว่าเป็นผัก มันกินคือผักได้เนาะจ้ะ เก็บไปได้หลาย ถอนออกไปให้หมดเลย แม่ย่าสิได้บ่ต้องมานั่งถอนออกยากจ้ะ ตัด โอ้ย กำลังงาม ยอดยั่วๆ อันนี้หญ้าตัวอื่นก็ดึงออกจ้ะ นี่ นี่จ้า ผักลืมผัว เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวกลับไปเฮ็ดกินนำกันจ้า เสร็จแล้วจ้า ผัดผักบุ้งไฟแดงผักลืมผัวของเฮามื้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ากินมากๆเลยจ้า เดี๋ยวเฮามากินไปพร้อมกันจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก หอม ซิมกินนำกันเนาะจ้า นี่ โอ้ย ผักลืมผัว กินแล้วสิลืมผัวอีหลีบ่น้อ ซิมเบิ่งจ้า แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง กินกับข้าวผัด มันหอมคือจั่งอัน ฝักข้าวโพดอ่อน หรือหอมคือยอดผักเขา อันยอดข้าวโพดอ่อนนำอีหลีจ้ะ แซ่บแหม เคยแต่กินสดกับลวก กินกับป่นเนาะจ้ะ เพิ่งเฮ็ดเมนูนี่ แซ่บ แซ่บ ลืมผัวอีหลี พี่น้องเอ๋ย บ่ต้องไปหาซื้อผักบุ้งยากจ้ะ ได้ผักอันนี้แล้ว ลืมผักบุ้งไปเลยจ้ะ อันนี้ที่ถูก น้ำราดข้าว ได้ของฟรีจากสวนแม่ย่า มาเฮ็ดกับข้าวกิน แซ่บ ยอดอ่อนๆ มันเนาะจ้ะ อร่อย อร่อย หอม เนี่ย แบบสดนี่เนาะจ้ะ จ๋าเก็บมา มันหลายคัก พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาอันที่เหลือแช่ตู้เย็น ไว้ถ้าลวกกินกับแจ่วกับป่นปลาเนาะจ้ะ กินสดๆ กับลาบก็แซ่บจ้ะ แซ่บลืมผัวอีหลีจ้ะพี่น้อง คำสุดท้ายพอแค่นี้ล่ะ กินแค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวจบคลิปแล้ว เดี๋ยวสิไปกินต่อจ้ะ มันสิโดนโพดเนาะ จ้ะ สำหรับ <coughs> คลิปมื้อนี้สาพาเพื่อนๆ มาทำความรู้จักกับผักลืมผัว หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า chick weed เนาะจ้ะ ก็มาเฮ็ดกับข้าวให้กินแล้ว หวังว่าเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องสิชอบคลิปนี้และถูกใจคลิปนี้นะจ้ะ ก่อนสิจากกันไป สาก็อยากสิฝากขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะจ๊ะ ทั้งเก่าทั้งใหม่ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้สาเด้อจ้ะ จ้ะ สาก็อยากสิขอบคุณอีหลีเด้อจ้ะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจเติมกำลังใจให้กันเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้สา ให้ช่อง MadamThai ไกลบ้านกันไปโดนๆ ด้วยเด้อจ้ะ สำหรับคลิปหน้าสาสิพาไปเฮ็ดอิหยังก็อย่าลืมรอชมรอติดตามกันเด้อจ้ะ มื้อนี้สาก็ขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง